ถึงเวลาของ ZNOOZE สักทีครับสำหรับ OP Trade การรีวิว คลิปในวันนี้ผมจะพาไปดูริวมะ Crusader 0.1%ครับ กับความสามารถของตัวละครตัวนี้จะเก่งแค่ไหน เดี๋ยวไปดูกันครับ Robux ราคาถูก game pass แบบจัดเต็ม มีที่นี่ Fz SHOP ทั้งการเติม Robux แบบกลุ่ม ในราคาถูก ระบบ gift game pass แบบครบครัน บริการรับฟาร์ม map ต่างๆ AC Arise Crossover AV Anime Vanguard BF Blox Fruits ปลอดภัยไร้กังวล คิดถึงร้านบริการเติมเกม คิดถึงร้าน Fz SHOP ครับ อยาก AFK 24 ชั่วโมง แต่ไม่รู้ทำยังไง znooze ขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถจะช่วยเพื่อนๆ ฟาร์มได้อย่างสบายใจตลอดเวลาหลับและตอนตื่น UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ที่จะใช้มือถือจากทาง UgPhone แทนที่จะเป็นมือถือของเพื่อนๆเองทำให้สามารถฟาร์มเกมได้ตลอด 24 ชั่วโมง หมดปัญหาแบตเสื่อมโทรศัพท์กากแต่อยากเทพอะถึงแม้จะปิดเครื่องปิดเน็ตตัวเกมก็ยังคงฟาร์มให้เราอยู่ oh my god เป็นไปได้ แถมราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่แค่วันละ 10 บาทเท่านั้น ตัวแพ็กเกจที่ผมจะแนะนำจะเป็น MVP นะครับ ซึ่งราคาจะแพงกว่าแพ็คเริ่มต้น 1 เท่า แต่สเปคโทรศัพท์ที่ได้มาเนี่ยจะสูงกว่าถึง 3 เท่ากันเลยทีเดียว จะหมดปัญหาเรื่อง lag หน่วงหรือ AFK หลุดเพราะเป็นโทรศัพท์ high spec นั่นเองทำให้ทำอะไรก็ลื่นและง่ายไปหมดครับ สนใจดาวน์โหลด UgPhone ผ่านใต้คลิปนี้ได้เลยครับ ZNOOZE ฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Anime Crusader กันอีกเช่นเคยครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ มารีวิวตัวละครอย่างริวมะซอสก็อตนะครับผมใน stat แบบนี้เลย เดี๋ยวเอาให้ดูนะครับผม ซึ่งริวมะของผมเนี่ย จะเป็น trait Crusader 0.1%นะครับผม แล้วก็ stat เนี่ย A บวก S S S นะครับ ผมยังไม่ได้ทำเป็น Triple S 3 ช่องนะ ซึ่งวันนี้จะมาบอกนะครับว่าความสามารถของริวมะเนี่ย เก่งมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวไปอ่าน passive กันก่อนเลยครับริวมะเนี่ย อย่างที่ทุกคนเห็นบนปกคลิปเลยครับ เป็นตัวละครที่เก่งนะ แต่ผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าถ้าไม่มี trait 0.1 เนี่ย มันจะเก่งไหม แต่มี 0.1 เนี่ย ความสามารถมันจะเห็นได้ชัดเจนเลยครับ เพราะความสามารถอันแรกนะครับ หมายถึงว่ามี trait หรือไม่มีเนี่ย ก็ไม่ได้ต่างกันสักเท่าไหร่นะครับผม เพราะว่าความสามารถนี่คือการที่ริวมะเนี่ยตีซ้ำกับศัตรูตัวเดิมเนี่ยจะเพิ่ม damage นะครับ เพิ่ม damage ให้ตัวเองสูงสุด 50% แค่นั้นเลย แบบเข้าใจง่ายๆ คือแบบนี้เนี่ย passive เข้าใจง่าย ซึ่งผมชอบมาก ไม่ต้องอ่านอะไรเยอะ ก็แค่อ่ะ ก็ตีซ้ำตัวเดิมอะเหมือนเราทำ damage ไปมันไม่ตาย เราตีซ้ำไปที่ตัวเดิมนะครับ เราก็จะเพิ่ม damage ให้ตัวเองบวก 5%จนกว่าจะ 50% แล้วก็จบ อันที่ 2 นะครับ Silent Execution เนี่ย จะเป็นริวมะเนี่ยมีโอกาส 25% 25% นี่เยอะนะครับ โอกาส 25% ที่จะฆ่าศัตรูที่ไม่ใช่บอสเลยนะ ที่มีเลือดต่ำกว่า 10%แล้วทุกครั้งเนี่ยที่ฆ่าสำเร็จเนี่ย เวลาที่ execution ก็คือฆ่าไปเสร็จเรียบร้อยไอ้ passive ตัวนี้ 25% ติดเนี่ย จะลด cooldown ตัวเอง 2% ครับ ลดได้สูงสุดถึง 15% ซึ่งมันจะเป็นตัวละครที่ตีไวมากๆนะ ตอนผมไปเล่นฮาโลวีนเนี่ย ยิ่งเราเลือกลด cooldown เนี่ย ตัวมันจะตีไวมากๆนะครับผมสำหรับริวมะนั่นเอง เดี๋ยวเอาให้ดูก่อนละกันแต่แรกเริ่มนะครับ 3.7 SPA เร็วมากนะ ของผมยังไม่เป็น 3S นะครับ เป็น S อย่างเดียวเนี่ย แค่ S ตัวเดียวเนี่ย ความสามารถแรกเริ่มตั้งแต่วางครั้งแรกก็ 3.7 SPA แล้วน้อยนะครับ ตัวละครที่ตี 3.7 SPA เนี่ย ถ้าไม่ได้ได้ trait Crusader นะ จะพอๆกับนากุโมะเลยนะครับผม แต่ความสามารถคือมันลด cooldown ลงไปได้อีก คือถ้าใครเล่นนากุโมะมาเนี่ย จะรู้ว่านากุโมะของ Crusader ของผมเนี่ย มันจะเป็นสาย cri ซะมากกว่า แต่เนี้ยเป็นสาย Attack Speed ของแท้ครับ ซึ่งอย่างนี้บอกไปผมจะมี curse ในการลด cooldown 9.5% ด้วย เดี๋ยวผมไปให้ดูในด่านเลยแล้วกันว่ามันสามารถที่จะตีเร็วได้ขนาดไหนนะครับสำหรับริวมะ Crusader นะ ก็ขออนุญาตรีวิวในด่านฮาโลวีนเลยแล้วกันนะครับ จะได้ดูความสามารถของอีเวนต์ตัวมันด้วย โอเค เดี๋ยววางไปเลยครับ นี่คือระยะแรกเริ่มนะ มาถึงก็ระยะ 24.2 เลยนะครับ 3S นะ แล้วสังเกตได้ว่าเมื่อกี้ passive ติดแล้วนะครับ จาก 3.7 กลายเป็น 3.6 เลย 25% ติดตั้งแต่แรกเลยนะครับ นี่ติดอีกแล้ว คือมันนับเป็นตัวเลยนะ ถ้าติดตัวไหนมันก็ลดเท่านั้นเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเลือกเป็น debuff รัวๆเลยแล้วกันนะ จริงๆอ่ะตัวมันอ่ะไม่ตีไฮบริดครับ ถ้าตัวมันตีไฮบริดอ่ะจะโกงเลย ซึ่งท่าที่มันโกงจริงๆเนี่ยมันคืออัปเกรด Soulfire Slash ตรงนี้ครับ เพราะว่าฮิตมันจะเยอะมากๆนะ แต่มันจะเพิ่ม cooldown นะครับ แต่สิ่งที่เจ๋งที่สุดของริวมะเลยก็คือท่าสุดท้ายครับ ท่าสุดท้ายเนี่ยตอนแรกที่ผมใช้เนี่ยเป็นอะไรที่ไม่ดีสำหรับตัวริวมะเลยนะ คือมันเป็นฮิตเดียวครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆเอาให้ดูทีละท่าละกัน อันนี้ก็ฮิตเดียวนะ อ่ะเห็นไหมท่าแรกจะเป็นฮิตเดียวครับ ถ้าเราอัพเพิ่มปึ้ง มันจะกลายเป็นเส้นยาวแบบนี้ แล้วจะกลายเป็นฮิตเดียวเหมือนเดิม คือถ้าฮิตเดียวอ่ะมันเยอะมากของริวมะเนี่ย แต่ถ้าเป็นที่ท่าที่เก่งที่สุดสำหรับที่ผมบอกเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวคอยดูนะ 3.7 วิครับ นี่ แล้วถ้าเขาตีอย่างเงี้ยรัวๆ นี่คุณดู damage 800,000 แล้วอัพแป๊บเดียวเอง ถ้าเล่นด่านเนี้ยแป๊บเดียวเลย อันนี้เป็นท่าที่เคลียร์เกาะที่ดีที่สุด ของริวมะแล้วนะริวมะนี่คือท่าเคลียร์เกาะที่ดีที่สุดแต่ท่าที่มันได้รับหลังจาก EVO มาเนี่ยมันจะกลับกลายเป็นแค่ฮิตเดียวเท่านั้นครับ แต่ความสามารถที่ได้รับมาก็คือมันจะไปสอดคล้องกับ passive ตัวที่2ก็คือ มันจะ ตีไวมากมันจะตีไวมากๆสำหรับริวมะนะ damage มันจะไม่ได้แบบเวอร์เท่ากับ Crusader ตัวอื่นๆนะครับเพราะ stat ผมยังไม่ได้สวยอะไรมากด้วยมันก็เลยตีแค่ 800,000 อยู่นะครับแต่สิ่งที่มันจะทำให้ damage คุณ boost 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 เวลาคุณไปเล่นกับCrusader คนอื่น มันคืออะไรรู้ไหม คือ damage คุณจะ boost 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 ก็เพราะว่ามันลด cooldown ไว้เนี่ยครับ อันนี้เนี่ยมันจะกลับมาเหมือนแบบคุณวางไปเฉยๆอ่ะ SPA ก็คือลด cooldown แรกเริ่มมันจะ 3.7 แต่ถ้าคุณอัพไปถึงขั้นนี้เนี่ย ปุ๊บ เหลือ 3.4 ครับ 3.1 ครับเนี่ยมันจะกลายเป็นฮิตเดียวครับมันจะเคลียร์เกาะไม่ได้แต่มันจะตีไวมาก damage จะหลักล้านครับแต่จะตีไวมากเห็นปะ แต่ว่ามันจะไม่ดีแบบ เท่ากับ skill ท่าที่ตีรัวๆของมัน แต่มันจะตีไวคือตอนแรกที่ผมได้มาเนี่ยแล้วผมเอาไปลองใช้ตอนที่ ยัง ไม่มี trait อะนะ มันไม่ได้เก่งอะไรมากครับถ้าตัวมันไม่มี trait อะ แต่ถ้ามี trait เนี่ยตัวมันจะ ตีไวอะเอาง่ายๆมันตีไวแล้วก็มันจะแรง ซึ่งมันมีแค่นี้เลยนะแต่ถ้าเล่นกับด่านฮาโลวีนแล้วคุณเลือกลบ cooldown นะ มันจะตีไวมากเดี๋ยวผมลองเลือกให้ดู 2.8 ครับถ้าผมเลือกแบบการ์ดลด cooldown สีทองสักอันเนี่ย มันจะเกือบลดไปแบบ1วิแล้วอะไรอย่างนี้นะเดี๋ยวผมขออนุญาตวางรีอัสหน่อยแล้วกันเพราะว่า จะต้องเอามากันนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ประเด็นนะถ้าไปเล่นกับพวกตัวตีติดไฟตัวอื่นอ่ะริวมะมันก็จะได้ทำความสามารถรัวๆเลยครับอย่างเช่นเนี่ยเอามาเล่นกับ รีอาสหรือเอามาเล่นกับตัวละครอย่างบุ๊กก็ได้นะครับบุ๊กเนี่ยก็จะมีความสามารถในการที่ เป็น Full AOE เหมือนกัน แล้วเป็นแบบ Full AOE แบบตีติดไฟด้วยบุ๊กอ่ะเนี่ยบุ๊กมันจะมี passive เนี่ย burn เหมือนกันซึ่งมันมี passive burn เยอะมากๆลด cooldown อยู่แล้ว เนี่ยมันตี 2.6 วิแล้วครับแต่ถ้าเดิมๆของมันอ่ะมันประมาณ3วิ3วิ 3.1 เร็วสุดแล้วถ้าทำ stat สวยๆกว่านี้มันก็จะเร็วได้มากกว่านี้นี่คือความสามารถของริวมะแล้วนะก็คือจะตีหลัก 1M แล้วความสามารถเพิ่มเติมก็คือเนี่ย มันจะตีเร็วนะครับแต่ว่าผมว่ามันไม่ใช่ว่าตัวมันไม่มีข้อเสียเลยนะข้อเสียของมันก็คือฮิตมันน้อยครับนี่ เนี่ย เห็นปะทุกคน แล้วก็แอนิเมชันมันช้านะ เพราะว่าตัวเคลียร์เกาะตัวอื่นดีกว่า เหมือนเอาบูมาเคลียร์เกาะยังไงก็ดีกว่า หรือเอารีอัสมาเคลียร์เกาะก็ดีกว่า แต่ถามว่าตัวมัน damage boost แรงไหมแรงนะ อย่างที่ผมบอกครับ มันจะมีความสามารถ passive อันแรกอย่างที่บอกไปเลยก็คือเพิ่ม damage 50% 50%นี่เยอะมากนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของลด cooldown ความสามารถมีแค่นี้แหละ แล้วก็มี execute ซึ่ง execute มันดีนะทุกคน คือมันเป็นตัวเคลียร์มอนที่ดีอ่ะ แต่ <laughs> ข้อเสียเดียวของริวมะเลยก็คือท่าสุดท้ายครับท่าสุดท้ายคือมันตีฮิตเดียว แล้วมันก็ตีเป็นวงๆ แค่นั้นแหละก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวละครอย่างริวมะนะ ใครอวยเนี่ยก็ ผมเอาไปลองใช้และเทียบกับ Crusader ตัวอื่นมันพอถูถ่ายอยู่ เพราะว่าตัวมันตีไวครับ ตัวอื่นอาจจะไม่ได้ตีไวเท่ากับริวมะ แต่แลกมากับพวกแบบ Full AOE บ้าง หรือเป็นตัวตีบินบ้างอะไรเงี้ย แต่ตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่า ความสามารถคือตีไวสุดๆเลย ใครชอบแบบลด cooldown ตีไวๆก็ลองหาดูสำหรับผมผมใช้และก็แบกนะ เอาจริงๆ ตอนไปเล่นจริงๆอ่ะมันแบกนะ มันไม่ใช่ว่ามันไม่แบกนะ ก็คือมัน Crusader มันก็แบกอยู่แล้วแหละ damage มันไม่ได้แย่เลยอ่ะตอนเอาไปเล่นอ่ะเพราะมันตีไวมากทุกคนดูดิปุ๊บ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 เวลาผมลงฮาโลวีนหรือว่าไปลงอะไรกับเพื่อนๆอย่างเงี้ย damage ผมก็พุ่งสูงเหมือนกัน โดยที่ใช้ริวมะ boost เนี่ยแหละ แต่พอดีว่าผมมีนากุโมะด้วยไง นากุโมะก็สามารถที่จะมาแทนในส่วนของ Full AOE Crusader ตัวอื่นๆได้ เพราะมันก๊อป skill ได้ นั่นแหละครับ คลิปในวันนี้ก็จะประมาณนี้เลยครับสำหรับริวมะนะ วันนี้ก็เป็นการรีวิว Crusader ครั้งแรกของผม ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้วแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย